สิเอาตั้งกล้องไว้จั่งซี้พี่น้อง เธอบ่เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งสาวตุ้มเลยแหม มื้อหนึ่งหั้นเธอเงยหน้าขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เธอเห็นสาวตุ้มเว้าภาษาอีสาน เธอเลยฟังบ่เป็น เธอว่าบ่ออนซอนว่าซั่น <laughs> อ้าย มันน่ารักมากพี่น้อง สาวตุ้มสิจอบเธออยู่นี่ล่ะ แต่ว่าบ่กล้านั่งลง เพราะว่าย้านไฮอยู่ในโตเธอหั้นนะ มันบ่ถืก สาวตุ้มนั่งอยู่ตั่ง บางหนึ่งหั้นนั่งอยู่ตั่งตัวนั้น บาดนี้แนมมาแล้วเห็นเธองัวเงียงัวเงียอยู่ สาวตุ้มก็เลยนำเธอมา มาแล้ว เธอกำลังก้มกินอันนั้นอันนี้อยู่ เธอละเซากินแหมพี่น้อง เธอเซากิน เธอจอด เธองุ้มหน้าลง สาวตุ้มก็สิตั้งกล้องไว้จั่งซี้แหละ เธอสิเป็นใดก็เรื่องของเธอนะ สาวตุ้มคาแต่นั่งเว้านั่งเล่น บัดนี้มันหายไปแล้ว มันไปแถวไหนแถวไหนในป่าแล้ว สินำทันส่ำบ่บัด สาวตุ้มสินำไปส่ำเห็นได้นี่เด้อ เพราะว่าหม่องหั้นมันมีต้นดอกกุหลาบ บาดคันมันมีต้นดอกกุหลาบเข้าไปแล้วสิเห็นหล่อนบ่ล่ะ เนี่ย มันย่างจากบ่อนที่สาวตุ้มมันนั่งอยู่หั้น เธอก็ย่างมาพี้ผู้เดียวเธอ กล้องนี่ซูมเต็มที่แล้ว บัดเธอก็ไปลี้อยู่ใต้ฮ่มไม้ มันแนมเห็นบ่ชัดแหมพี่น้อง เธอน่าฮักน่าฮัก หน้าน้อยๆ แหมพี่น้อง นั่นนั่นนั่น เนี่ย ย่างตะลอยตะลอยไปพี่น้อง แน่แน่แน่ เข้าไปใกล้ก็ย้านมันซิดขนใส่เนาะ ก็หมอบก็คลานแนวออกมาย่าง สาวตุ้มออกมาย่างเล่น 4 ทุ่มกว่าแล้วล่ะ ออกมาแล้วล่ะมาเห็นเธอ บัดนี้ก็คลานนี่ สาวตุ้มก็คลานนำเธอเด้ แต่ว่าก็ย้านเธอซิดขนใส่นำพร้อม หนึ่ง สอง ย้านไปติดไฮติดอิหยังนำเธอนะ เพราะมันค่ำแล้ว เมือนี่ก็สิไปนอนจั่งซี้นะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เข้ามาใกล้ที่สุดแล้ว เธอก็จอดไหมพี่น้อง สาวตุ้มก็หมอบจอคอคือกันนะ หมอบเบิ่งเธอไหมพี่น้อง เสียงเธอกินอิหยังล่ะดังกวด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  โตอันนี้มันกินใบไม้บ่ หรือมันกินหยัง เธอเก่งเนาะ เธอบ่มีแม่เลยเด้ บ่ไห้หาแม่เลยแหม มาผู้เดียวไหมพี่น้อง โอ้ย น่ารักจังเลย หนูน้อยของแม่ พุ้น ย่างกวกกวกบูเข้าไปในป่าดอกกุหลาบไหมพี่น้อง ออกมาไหม ออกมาพี้ไว้ เอ้ย เห็นพอขมุกขมัวนี่แหละพี่น้อง นั่นน่ะ นั่นน่ะ เธอสิออกมาอยู่ก็บ่จัก หรือว่าสิย่างเข้าไปเลิกกว่าเก่า น่ารักจังเลย ตัวเอง ไปแล้ว ไปเลิกๆ พุ้นพี่น้องเอ้ย บัดนี้เข้าไปพุ้นแล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ย น่ารัก กินผักด้วย ไปเลิกละบาดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด